ปืนอัดลมสูบมือ แปดมิล ซื้อหม้อลมสูบลมกับชุดไก สั่งมาจากต่างจังหวัด แล้วก็ลูกดอกสีรถมอเตอร์ไซค์ ทำเองครับ ครับ ทำเองเลย ยาวประมาณ สิบห้า เซน สนใจสั่งทำได้ครับ ครับ นี่เป็น สาย พี อี สาย พี อี เหนียวมาก นี่ครับผม เป็นระบบโอลิงไม่เคลื่อนที่นะครับ จะใช้งานได้นานกว่าโอลิง ที่ติดกับแกน เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะมาแกะ รีวิวให้รีวิวให้ดูโอลิงข้างใน ยิงปลาแม่นมากครับ ใส่ลูกแปดมิลได้ครับ ใส่ลูกปืน ครับ ใส่ไปอี ลูกดอกสีรถมอเตอร์ไซค์ทำเองตีเองครับ อันตรายนะครับ อย่า ยิง ใกล้ๆคนหน่อย ว่ามันฉลับโดน ก็ชุดนี้ก็ซื้อมาประมาณพันสองครับ หม้อ ชุดหม้อลมนะ ไม่ หม้อลมมันจะมีสูบ มีไก่แล้วก็กล้องซื้อมาต่างหาก ครับผมขอบคุณครับ